มันไม่อยู่เจ้าของ
อ่ะร้องเลยร้องเลยร้องเลย
Happy birthday to you.
ว้าวว้าว
Happy birthday.
ไหนอะมึงอัดคลิปหรือเปล่า
Happy birthday to you.
รอเอมาก่อน
Happy birthday.
มึงร้องคนเดียวเลยใหม่
รู้เรื่องไหม
Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you.
ร้อย
ไม่ได้กวาดเลยอะเฮ้ยมึงร้องเองเป่าเองอีสัตว์
อร่อยอร่อยอร่อย
Happy birthday
อ้าว
อร่อยอร่อย
งานเข้าแล้ว
กูควรจะปัดกูควรจะเป่าก่อนไหม
เป่าทิ้งก่อนดีกว่า
เฮ้ยแป๊กกูขอมึงอย่าจริงไอ้เหี้ยมันหมด
Happy birthday.
อย่าไอสัตว์เค้กกู
ไปมาแล้ว
เร็ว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 
เร็วเร็ว
To you. Happy birthday to you.
เอ้าเอ้า
Happy birthday. Happy birthday.
เอ้าเอ้า
Happy birthday to you.
เจ้าภาพเจริญ
Birthday to you.
เอ้าเอ้า
Happy birthday to you.
เอ้าเอ้า
Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. ขอใช่ป่ะ
อ่ะขอไอสัตว์ขอ
ไอ้หนาน
กูขอเมนนี้
ไอสัตว์ของกู
น.ม.ก.
อ่ะขอเร็วมันจะละลายแล้ว
14
ขอให้วันนี้ทำดีที่สุดแล้ว กูคิดว่าสิ่งที่ทำไปมันจะดีกับ
อีไม้อีไม้เดี๋ยวกูตบกระบาลเลย
ฟังกูก่อน
ก็ขอสักทีดิสัตว์
ไอ้เหี้ยก็
ขอเร็ว
มันละลายหมดแล้วน่ะ
ขอเร็วอีไม้
Happy birthday to you.
ขอ
ขอให้ได้ขอให้โดน
เป่าเป่ามึงอัดคลิปยัง
โอ้ยสัตว์เอ้ยพ่อมึงตายกู
อยู่
เป่าดิ
ผม
หมายหมด
นี่หว่า
เพลงวิทยาศาสตร์เลย
เทียนวิทยาศาสตร์กูจำไม่ได้แล้ว
ใช่ไม่รู้หยิบมาเมื่อไหร่
อีใหม่เป่าเป่าจังเลยอีใหม่อะ
ปัดดีๆเป่าดี
กูอยากเป่าอ่ะ
เอาเร็วเร็วเออ
ๆโอ้ยเปิดไฟเปิดไฟเปิดไฟ